มากราบมาไหว้เคยถือเลขนำอยู่หังถือบ่หลาย
สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาฟังแม่ใหญ่รำกลอนกันนะคะ
แม่สรพี สิมาลำให้แม่ฟังนี่
ค่ะ
ลำได้บ่
ได้ค่ะ
ตอนถือเลขก็ทั้งลำทั้งหยังไปก็สิลำให้แม่ฟังเด้อ
ได้ ก็มี
ฮะ
หลาย ๆ ที่เขาถูกเขาก็มารำค่ะ
ลำเป็นก่อนนี่ไม่ได้ไม่
ใช่ค่ะ
อยู่บ้านเขาฟ้อนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกฟ้อน ลำให้แม่สรพีฟังนะ
ค่ะ
เออคุณแม่เอ้ยกันสิมีดวงได้มาอีกสิลำให้ฟังแล้วก็ขอโชคขอลาภนำคุณแม่สรพีนี่ให้มันได้มาอีก ม่วนกันนี่ ม่วน มีเงินถือหวยก็จะมาอีก ฟังลำเด้อคุณแม่ขา ฟังก่อนเด้อพี่น้องฉันนั้นอยู่บ้านลุงพล เขตตำบลกกตุ่ม อำเภอดงหลวงคู่สุคน ให้ฟังได้ ฟังสิไขหัวข้อ ความสุขของลุงพลเกิดขึ้นได้หลายอย่าง สุขแนวหนึ่ง เฮาอยู่ตึกอยู่ห่าง มียูทูบเบอร์อยู่นำ นั่นก็สุขเลิศล้ำบ่มีทุกข์เป็นสุขใจ คิดอยากกินแนวใด สั่ง FC หา ได้ สุขกายสุขใจนั้นก็สำคัญอยู่หลายที สุขแนวหนึ่งนั่นก็ดี คันบ่เจ็บป่วยไข้มีรายได้บ่ขาดเคิน เงินก็มีได้ใช้จับจ่ายในครัวเรือน แต่ละเดือนก็มีมามากมายหลายล้น เบิดสุคนอยู่ในบ้านประสานกันให้ทั่ว
สวัสดีค่ะ มาดู
สร้างความสุขให้
แม่รำนะ
ครอบครัว เพื่อตัวเองเฮ็ดให้ได้ อย่ายอม แพ้แม่นแก่ตน นี่คือการเริ่มต้นจากทุกข์เป็นสุขใจ อยู่บ้านใดก็คือกัน กูสุคนนอท่านผู้ว่าราชการ เป็นผู้นำอย่าทำให้สังคมไทยใสสง่า การทำให้ทำนา หรือค้าขายก็ได้ ให้ใจสู้ โอแค่ยัน นอกจากนั้นแนวมันทำความดี สามัคคีเป็นหลักรวมมือกันไว้ หน่วยงานใด ก็ตามถอนขอวิงวอนเจ้าหน้าที่ ท่านนายอำเภอนั่นก็ดี นายเทศบาลนั่นก็ให้รับรู้ดูแลไว้ซอยกัน ทางทหารตำรวจนั้นรับผิดชอบทางกฎหมาย ไปตามสายไผมัน ซอยกันอย่างเต็มที่ ทางโรงพยาบาลก็มีหมอให้ อนามัยมาเสริมต่อ รวม มายัดอบต.อบจ.พอกำนันผู้ใหญ่บ้านประสานเข้าใจกัน ส่วนลุงพล เป็นผู้นำว่านั้นลงมาหอดอสม.ละจังแม่นดีเด้นอ กลุ่มทนายประสาน ไว้ เสื้อประชาสัมพันธ์ให้ลุงพลยูทูบไปส่งต่อ รวมมายัดอบต.อบจ.พอกำนันผู้ใหญ่บ้านประสานกันเข้าใจกัน เสื้อประชาสัมพันธ์ให้ ลุงพลไปส่งต่อ ทางทีวีนั่นล่ะพอวิทยุประกาศกองแห้ว แม่นข่าวสาร ประเดี๋ยวเจอเพื่อนบ้านออกส่งเสียงตามสาย หอกระจายเฮานำได้ส่งเสียงเป็นลำลอง ทำน้องเงารู้กันนำกันได้ทุกอย่าง สร้างความสุขต่อเนื่อง เสียงสะท้อน นั่นผ่อนคลา ทาง FC เด้อน้องอ้ายก็ให้ซอยพากันนั้น ทำความดีกับทนายซอยกันหลายด้าน ทางลูกหลานเฮานั้นก็สำคัญหลายอยู่ ดูแลกันต่อเนื่อง อย่ามีเลี้ยง ให้คนมัว อย่าจะไปเกียกกลัวหาเสือกสารละเหย ผู้ที่เคยหลงผิดให้คิดเอาเศร้าไว้ นี่คือแนวทางให้สังคมไทยโดดเด่น ท่านผู้ว่า ท่านผู้การ เพิ่นเล็งเห็น ความสำคัญของพี่น้อง ลูกหลานพร้อมผู้สุคน มาสร้างสุขให้เลิศพ้นจากภัยพิษอันตราย พี่น้องเฮาทั้งหลาย มารวมมือกันไว้ เปิดหัวใจเต็มที่กับ FC เป็นแบบอย่าง นี่แหละคือแนวทาง สร้างสุขเกิดขึ้นได้ เย็นยัง แม่นดังไม้ น้อมีจนผู้ไล่เป็นเคียข่ายเดียวกัน ความสุขสันติตามมาสง่างามกันเบิดเจียง บ่มีเสียงขัดแย้งแสดงความป่าเถื่อน เบิดทุกบ้านทุกเฮียน เคารพกฎระเบียบไว้ เฮาสิได้ ลมโยดี บุญเฮามีเอ้ยเอ้ยเอ้ยละน้อง จบแล้ว
ค่ะ แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อยากถามว่าคุณแม่เป็นหมอลำมาก่อนหรือเปล่าคะ
บ่
ไม่ได้เป็น
บ่ได้เป็นลำเด่นซื่อ
แล้วทำไมรำได้ล่ะคะ
เอา ก็ติดตามลุงพลมานี่ตั้งแต่ที่แรกจนว่าจับหมอลำมาใส่ขวัญหมอลำมาใส่กันซื่อๆก็จับมาใส่เพิ่นเขาก็ลำได้ผ่านหัวเขาก็จับมาใส่กันซื่อๆว่าเอาออกซื่อลุงพลซื่อ
แต่งเอาเองเลยบอกคะ บอกค่ะ ค่ะ
แต่ว่าธรรมดาหม่องลุงพลหม่องทนายมันเป็นอันอื่นน่ะนะ อันคันว่าจะมันดีได้นอกลุ่มทนายนี่มันสิเป็น จังมันดีได้นอทุกหน่วยงานประสานไว้ มันสิเป็นจังซี่นะแม่ก็เลยจับเป็นทนายซื่อ
ค่ะนี่ความสามารถพิเศษของคุณยายนะคะที่มาได้มารำอวยพรให้ลุงพลบอกคะ
ค่ะ
โอ้
ข้าวเม่าข้าวเม่ามาแล้ว
นะคะก็รำเสร็จแล้วนะคะ
เออก็ฟังกันเด้อพี่น้องท้องถิ่นชุมชนแม่เขาลุงพลใส่นะ จับใจซื่อๆโอ้ยขอจังซื่อๆเลยเดี๋ยวว่าไม่ฟังหรอกขอตัวดีที่เป็นหยังอย่างเงี้ย
ข้าวเม่าคุ้มก็มี ไม่คุ้มก็มี
ตัวพี่ฟังขอตัวดีเด้อคุณแม่เด้อมาเล่าให้ฟังอีกโอ้ยคือหลายโตแต่บ้านบ่ถือรางวัลที่หนึ่งติ
เมื่อกี้ตกอันเดียวแม่บ่เอา
ข้าวเม่าไปที่
นี่ตรงนึงมีสาม
ขอขอบคุณ FC tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามมา